มาจ้า เคล็ดลับหน้างาม เคล็ดลับหน้าสวยนะคะ ตัวนี้จ้า เซรั่มลบฝ้านะคะ เซรั่มลบฝ้า สลายฝ้ากู้หน้าพังจ้า ผู้ใดฝ้าหลายๆมาใส่โลดจ้า เบิ่งหน้าติล่ะค่ะบ่มีหอดรูขุมขนนะคะ ตอนนี้โอ้ยหน้าเนียนแห้งนะคะ เบิ่งติล่ะจ้า ฝ้าแต่กี้เต็มแก้ม กะเต็มหน้านะคะ ตอนนี้บอกโอ้ย เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งเอาโลดนะคะ นวลอุบฮุบจ้า หน้าใสอองตอง ว่ามันสิบสี่พุ่นนะ <laughs> อายุสิบสี่กะหนาบ่ใสซ้ำนี่เด้อค่ะ อยู่สมัยตะกี้นะคะ จังแม่นผู้ให้ตะกี้นะคะ ตอนนี้บ่จ้า โอ้ย เด็กหน่อยสิบสี่กะเด็กหน่อยสิบสี่เด้อจ้าบ่ได้ย่านจ้า <laughs> มีของดีเนาะผู้ใดสิย่านนะคะ ดังนั้นนะคะ เฒ่าปานใดก็งามได้นะคะ อายุหลายเท่าใดก็งามได้นะคะบ่ต้องบ่ต้องห่วงว่าแบบ โอ้ยเฒ่าแล้วจักสิมางามจักสิมาหยังอยู่บอกเลยว่า ผู้หญิงเฮาน่ะ ต่อให้เจ็ดสิบแปดสิบก็ยังอยากงามแม่นบ่คะอยู่คือกัน เฒ่าปานใดอยู่ก็สิทาเด้อสิบอกให้บ่มีไผบ่อยากงามเด้อจ้ะแม่นบ่เฮาบ่ได้งามเพื่อผู้ชาย เออ เฮางามเพื่อความมั่นใจของเฮาเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิซื้อนี่บ่ต้องถามผัวจ้ะ <laughs> ซื้อใส่โลดจ้ะ <laughs> ยุ้ยสิบอกเลยยุ้ยซื้อหยังแต่ละอย่างที่เกี่ยวกับความงามเด้อจ้ะยุ้ยบ่ถามผู้ใดค่ะ คันเฮาคันเฮาแบบคันเฮามั่นใจว่าเอ้ยเฮาอยากใส่อันนี้อันนี้ซื้อมันไปโลดบ่ต้องถามลูกถามผัวถามแม่ถามพ่อนะคะ แนวมันสิพาเฮางามเนาะจักสิไปถามเขาเฮ็ดอิหยังอยากซื้อก็ซื้อใส่เลยจ้า ยุ้ยนี่ผู้หนึงบ่เคยถามผู้ใดดอก อยู่ที่เฮาตัดสินใจจ้ะ เห็นบ่ล่ะ งามอองตองหน้าใสหน้าเนียนจ้ะตอนเนี้ยว่าแม่นเด็กน้อย โอเคจ้า อยากซื้อใส่อยากหน้างามไปใส่เลยค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจ้าบ่เว้าหลายละเด้ออยากงามฟ้าวไปซื้อมาใส่นะคะ